เป็นประเด็นที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์อย่างหนักค่ะหลังจากที่มีเพจ Facebook ชาวไทยในเกาหลีใต้รายหนึ่งได้โพสต์ภาพของกลุ่มที่ไปยืนถือป้ายบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยางจูประเทศเกาหลีใต้ค่ะโดยมีป้ายเขียนข้อความภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาไทยได้ดังนี้ค่ะงานไม่ใช่อาชญากรรมโปรดยืนยันสิทธิแรงงานข้ามชาติและเคารพศักดิ์ศรีของแรงงานข้ามชาติค่ะทางนี้เจ้าของโพสต์ยังได้ระบุข้อความด้วยค่ะว่าหยุดจับผีน้อยเรียกร้องความเป็นธรรมเราก็คนเหมือนกันเราไม่ใช่อาชญากรรมค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะเช่นจะบ้าไปใหญ่แล้วทำผิดกฎหมายบ้านเขายังจะมาเรียกร้องหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปแบบถูกกฎหมายรู้ไหมว่ากว่าจะได้ลำบากขนาดไหนต้องไปเรียนภาษาต้องไปสอบไปสัมภาษณ์กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนพวกที่ไปแบบไม่ถูกต้องมีสิทธิมาเรียกร้องอะไรและอีกมากมายเลยล่ะค่ะ